สวัสดีครับครูบอสนะครับ
สวัสดีค่ะครูมดค่ะ
กลับมาพบกับกิจกรรมของห้องเรียนสาขาบุคคลออทิสติกหนึ่งทับหนึ่งครับ
ค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆเนี่ยไปฝึกทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวันนะคะเรื่องการถอดและสวมถุงเท้าค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะสอนเด็กๆก่อนว่าถุงเท้ามีสองข้างมีข้างซ้ายและข้างขวาเสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองเปิดให้นักเรียนดูมีด้านในและก็ด้านนอกนะคะตรงนี้เรียกว่าส้นเท้า ค่ะ ค่ะเนื่องจากกิจกรรมในวันนี้นะคะเป็นการสอนผ่านคลิปวิดีโอนะคะคุณครูก็เลยจะขออนุญาตใช้เท้าปลอมนั่นเองนะคะเท้าปลอมเพื่อสาธิตให้นักเรียนดูชัดๆนะคะก่อนอื่นเลยก็ให้ท่านผู้ปกครองนะคะจับขานักเรียนให้ตั้งอย่างนี้นะคะตั้งฉากขึ้นมาทีนี้คุณครูก็จะช่วยครูบอสจับนะคะขามันไม่สามารถตั้งเองได้ครูบอสอธิบายขั้นตอนวิธีการ ถอดและสวมถุงเท้าเลยค่ะ
ครับโดยขั้นแรกนะครับจะเป็นส่วนของการสวมถุงเท้านะครับ โดยให้นักเรียนนะครับใช้นิ้วหัวแม่มือนะครับสอดเข้าไปที่ขอบถุงเท้าแบบนี้นะครับ และนำมาสวมที่ปลายเท้านะครับ และค่อยๆดึงเข้าไปนะครับ
เป็นลักษณะนี้
ดึงในลักษณะนี้นะครับ ดึงเข้าไปจนถุงเท้ามีความแน่นกระชับแบบนี้นะครับ ก็ถือเป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะครับ นะครับแบบนี้นะครับ เรียบร้อยครับ
ค่ะแล้วเราก็จะได้การสวมถุงเท้าทั้งสองข้างต่อไปเป็นการถอดถุงเท้านะคะอ่ะครูบอสเริ่มจากขาไปเท้าด้านขวาค่ะ
ครับขั้นตอนการถอดถุงเท้านะครับก็ ใช้นิ้วหัวแม่มือเช่นเดิมนะครับสอดเข้าไปที่ขอบถุงเท้าแบบนี้นะครับ แล้วค่อยๆดึงออกนะครับ แบบนี้ครับ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ
อย่าลืมนะคะในขณะที่สวมและถอดถุงเท้าให้ตั้ง ขา ให้เป็นมุมฉากนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้พาเด็กๆ และก็ท่านผู้ปกครองนะคะ ฝึกทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน เรื่องการถอดและสวมถุงเท้าค่ะ
ครับสำหรับการบ้านนะครับ ก็จะให้ท่านผู้ปกครองนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่เด็กๆกำลังฝึกนะครับ ฝึกทักษะนะครับ แล้วส่งกลับมาที่กลุ่มไลน์ของห้องเรียนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูบอสและครูมด ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ